เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับอนิเมะ Dandadan อนิเมะที่เต็มไปด้วยความลึกลับและสนุกสุดขั้วโลกสุดปั่นลึกลับของอนิเมะ Dandadan เรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างภูตผีญี่ปุ่นหรือโยไคกับเอเลี่ยน ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบทั้งความตื่นเต้น ความสนุกและแฝงด้วยความหมายลึกซึ้ง บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ Dandadan เป็นซีรีส์มังงะที่เขียนและวาดโดยยูกิโนบุเทสึซึ่งตีพิมพ์ในนิตยสารโชเนนจัมป์ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด และได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วโดยการผสมผสานระหว่างความฮาสิ่งเหนือธรรมชาติและฉากแอคชั่นอย่างลงตัว ซีรีส์นี้เต็มไปด้วยเรื่องราวผีสยองขวัญที่มาปะทะกับการบุกของมนุษย์ต่างดาวแบบสุดเพี้ยนทำให้ผู้อ่านต้องติดตามทุกตอนอย่างคาดไม่ถึง ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง วิสมีเดียได้รับสิทธิ์จัดพิมพ์ภาษาอังกฤษและวางจำหน่ายเล่มแรกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมของปีเดียวกันจนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ซีรีส์นี้มีทั้งหมด สิบห้า เล่มแล้ว ความหมายเบื้องหลังของชื่อ Dandadan ชื่อ Dandadan มีความหมายที่น่าสนใจมากมาย ในภาษาญี่ปุ่นดันหมายถึงเรื่องราวและปรากฏการณ์ในคำต่างๆ เช่นไคดันก็จะหมายถึงเรื่องผีคีดันเรื่องประหลาดไทเคนดัน เรื่องเล่าประสบการณ์ สิ่งนี้สะท้อนถึงเรื่องราวลึกลับเหนือธรรมชาติที่เป็นแกนหลักของเรื่อง นอกจากนี้เมื่อแปลชื่อในภาษาจีนดันหมายถึงกล้า ดาหมายถึงใหญ่ และดันหมายถึงกลุ่ม ซึ่งนำไปสู่การแปลชื่อแบบคร่าวๆว่า Dandadan หมายถึงพรรคผู้กล้า ซึ่งเหมาะสมกับเนื้อหาของซีรีส์ที่กล้าหาญและเต็มไปด้วยความบ้าบิ่น ก่อนที่จะสร้าง Dandadan นะฮะยูกิโนบุเทสึเคยทำงานเป็นผู้ช่วยให้กับนักวาดมังงะชื่อดังสองคนได้แก่เทสึกิฟูจิโมโตะผู้สร้างเชนซอแมนและยูจิคาคุผู้สร้างเฮลพาราไดซ์กว่าซีรีส์ Dandadan จะได้รับอนุมัติให้ตีพิมพ์กลางปี สองพันยี่สิบ แต่เทสึยังคงทำงานเป็นผู้ช่วยให้เสร็จก่อนเริ่มโปรเจกต์ของตัวเอง ประสบการณ์ที่ได้จากการทำงานในซีรีส์ที่โด่งดังเหล่านี้ สะท้อนออกมาในงานภาพและการเล่าเรื่องที่ซับซ้อนของเขาด้วยมุมมองใหม่ที่สดใหม่ของเรื่องราวเหนือธรรมชาติ และอารมณ์ขันที่ชาญฉลาด Dandadan ได้กลายเป็นมังงะที่ห้ามพลาดสำหรับแฟนๆที่มองหาซีรีส์ที่ทั้งกล้าหาญและน่าตื่นเต้นเหมือนกับชื่อเรื่อง Dandadan เป็นอนิเมะที่ผสมผสานแนวลึกลับกับวิทยาศาสตร์แบบที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน เรื่องนี้เล่าเกี่ยวกับการเผชิญหน้าของโมโมะอายาเซะผู้เชื่อในโยไคและโอคารุนผู้เชื่อในเอเลี่ยน ทั้งสองต้องร่วมมือกันเผชิญหน้ากับเรื่องราวที่ทั้งลึกลับและท้าทาย แค่แนวคิดที่ว่าเราทุกคนมีความเชื่อที่ต่างกัน แต่เมื่อมาร่วมมือกันเราก็สามารถเจอกับสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดได้ ตัวละครหลักของเรื่องนี้เต็มไปด้วยเสน่ห์ โมโมะเชื่อเรื่องโยไคหรือว่าผี แต่ไม่เชื่อเรื่องเอเลี่ยน ขณะที่โอคารุนกลับเชื่อเรื่องเอเลี่ยน แต่ไม่เชื่อเรื่องโยไค ความขัดแย้งของพวกเขากลับทำให้เกิดความสนุกและเคมีที่ลงตัว บอกเลยว่าทำให้เราหัวเราะได้ทุกตอนอย่างแน่นอนครับ โดยข้อคิดที่เราจะได้จากเรื่องนี้ก็คือ บางครั้งความคิดที่ต่างกันก็เป็นกุญแจในการสร้างความสำเร็จการยอมรับและการทำงานร่วมกัน คือหัวใจสำคัญ พูดถึงโยไคใน Dandadan เรื่องนี้นำเทอร์โบแกนนี่ซึ่งเป็นปีศาจวิ่งเร็วจากตำนานญี่ปุ่นมาตีความใหม่และใส่ความปั่นเข้าไปเต็มที่ เธอเริ่มจากการเป็นตัวร้าย แต่ต่อมาก็มีพัฒนาการจนกลายเป็นตัวละครสนับสนุนที่ช่วยตัวเอง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าไม่ว่าใครจะมีอดีตเป็นอย่างไร แต่ทุกคนก็สามารถเปลี่ยนแปลงและมีบทบาทที่ดีขึ้นได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ dandadan น่าสนใจมากคือความสามารถในการผสมผสานความตลกกับความน่ากลัวได้อย่างลงตัว คุณจะได้หัวเราะไปพร้อมๆกับความขนลุกในการต่อสู้กับเหล่าโยไคและเอเลี่ยน บอกเลยว่าสนุกครบรสอย่างแน่นอนครับ นอกจากความสนุกสนานและลึกลับแล้ว เรื่องนี้ยังสะท้อนให้เห็นการเติบโตของตัวละครทั้งโมโมะและโอคารุน พวกเขาต้องผ่านความยากลำบาก และเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว ทั้งในโลกเหนือธรรมชาติและในชีวิตจริง โดยข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือ ความเติบโตเกิดขึ้นในเมื่อเราพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทายทั้งภายในและภายนอก dandadan นำตำนานดั้งเดิมของญี่ปุ่นมาปรับให้เข้ากับโลกสมัยใหม่ คุณจะได้เห็นโยไคแบบดั้งเดิม ผสมผสานกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทั้งหมดนี้ทำให้เรื่องราวน่าสนใจและสดใหม่มากขึ้น งานศิลปะใน dandadan ก็ต้องชมเช่นกัน ทั้งการแสดงอารมณ์ของตัวละคร ฉากการต่อสู้ และความลื่นไหลของภาพทำให้ผู้ดูรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกนั้นจริงๆ dandadan เป็นมังงะที่ผสมผสานทุกอย่างที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความสนุกสนาน ความลึกลับ และความลึกซึ้งในตัว หากคุณยังไม่เคยดู บอกเลยว่าคุณกำลังพลาดบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์สนุกๆในครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Premium Beat dot com.